โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับลาลิก้าสเปนเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโกอันดับ 12 ครับมาดริด 62 แต้มจากการชนะ 19 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะคาดิส 2-0 นะครับล่าสุดลงเล่นกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็บุกไปชนะเชลซี 2-0 นะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับแน่นอนคืนวันนี้เนี่ยในส่วนของคาร์โล อันเชล็ตตินะครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดอาราบาที่ไปเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยแกนหลักตามข่าวอาจจะมีการ rotation อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัวเก่าๆแดนกลางครับทั้งลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสเล่นมาใน UCL น่าจะได้พักเกมนี้นะครับน่าจะได้เห็นชื่อของโอเรเลียงชูอามานี่ลงเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับดานี่เซบายอสครับส่วนแนวรุกวินิซิอุสจูเนียร์น่าจะลงต่อเช่นเดียวกับโรดิโก้นะครับที่เหมาคนเดียว 2 ลูกแล้วก็ข้างหน้าเป็นคาริมเบนเซม่าครับในขณะที่เซลตาบีโก้ 36 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 11 เกมล่าสุดถือว่าเสียฟอร์มสุดๆนะครับแพ้คาบ้านให้กับมาโยก้าไป 0-1 ครับตัวหลักก็มีเรนาโตทาเปียนะครับฟรังโกซาวีมิเกลโรดิเกสครับข้างหน้าเป็นยาโกอัสปาร์ตเล่นกับฮาริสเซเฟโรวิชเกมแรกเจอกันมาดริดบุกถล่ม 4-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองว่ามาดริดเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์ในลาลีกาเนี่ยมาดริดตามบาร์เซโลนา 11 แต้มแล้วเหลือโปรแกรมแค่ 9 นัดนะครับดังนั้นถ้ามองถึงว่าเสร็จภารกิจใน UCL ไปแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามไล่จี้นะครับแม้ว่าจะยากแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านดันมาเจอเซลต้าในช่วงเวลาที่ขาดความมั่นใจด้วยครับเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับมาโยก้ามาครับผมว่าเกมเยือนเซลต้าก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับดังนั้นเกมแบบนี้น่าวัดใจเรอัลมาดริดที่ 1 ช่วงตัวแม้ว่าจะพักน้อยกว่าเล่นแชมเปี้ยนลีกมาก็ตามแต่ว่าน่าจะการันตีการชนะอย่างน้อย 1 ประตูแล้วไปลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย